สัปดาห์เดียว ครึ่งทางแล้วสามสิบห้าแล้ว พยายามจะไปให้มันสังเขปที่สุดอ่าเสียงกลางย่านสูง นะครับพวกเสียงเครื่องสายที่โซโล่เออมันจะให้ความสดใสร่าเริงความบรรเจิดจ้าอะไรพวกนี้นะฮะ เมื่อกี้มันโหยเศร้าไปนิดนึงอ่ะลองไปดูซิมันเป็นยังไงวะ Violins
You wanna make beats like this?
ที่เสียงที่ได้ยินนี่ยังไม่ใช่นะ โฆษณาฮะ
Let's make some fire. We can drag one of these.
คือ
Some people say
อัลกอริทึมของ YouTube เนี่ยต่อให้ไปดูวิดีโอที่แม่งไม่มีใครดูเลย ไปดูครั้งแรกไม่มีโฆษณาพอดูเริ่มซ้ำที่เกี่ยวข้องแม่งมาแล้ว <laughs> เออ คนเขียน YouTube นี่สุดยอดแล้ว
that there is no harder job in the world than becoming a world-class concert violinist.
แคโร ไลน์ แคมเบล เล่น Skyfall ดูช่วงโซโล่
So I wanted to introduce you to someone who has
เขา นี่ก็พูดมาก
absolute fans all over. Campbell.
Skyfall นี่คือ เสียงเพลงในหนังเจมส์บอนด์ นี่มาแล้ว เธอต้องขึ้นไปโพสท่า ลองดูว่าเสียงที่สดใสเป็นไง
You're not the only hitman in town.
Whoa.
นี่เห็นไหมฮะ เสียงที่ให้ความแบบพุ่งลงมาเลย โดยเทคนิคการเล่นเห็นไหมฮะสายบนทุ้มลงมาล่างเออ เหมือนกับการเล่นกวาดของกีตาร์ อ้าวคงพอเห็นภาพ เนาะอันนี้คือกลางย่านสูงนะครับ ยังเป็นกลางย่านสูงอยู่นะ พอเป็นสูงแล้ว เป็น treble แล้วเห็นนะ treble คือสูง เราจะพบคำว่า bass treble อะไรในการปรับพวก integrated amp หรือในเครื่องเสียงที่เราคุ้นเคยนะฮะ อันนี้ขึ้นไปถึงสิบกิโลเฮิรตซ์แล้ว ไอ้พวกนี้ส่วนใหญ่เป็นอะไรฮะเสียงซ่า เออเสียงติ้งตองเสียงเครื่องเคาะเสียงไอ้ hi-hat ซิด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 อะไรพวกนี้ เครื่องโลหะสูงสูง พอเป็นสูงย่านสูงอันนี้น้อยมาก นะครับเป็นอะไรที่ต้องเป็นเหมือนเงาของเสียงอีกทีหนึ่งอะเป็นความรู้สึก นะครับเพราะว่าปกตินี่ สิบกิโลเฮิรตซ์นี่เมื่อกี้ลองฟังดิแทบไม่ได้ยินแล้วถูกไหม นี่ bandwidth คืออะไร bandwidth ก็คือช่วงพื้นที่ห่างระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์เนี่ย เหมือนความกว้างของถนนที่ให้ย่านความถี่มันอยู่ เห็นไหมครับให้ย่านความถี่มันอยู่ง่ายๆ แล้วเดี๋ยวมันจะเกี่ยวพันกันกับอะไรครับ การใช้ฟิลเตอร์หรือ Equalizer ในการกั้น band เช่น lower pass คือต่ำกว่าผ่านได้ high higher pass คือสูงกว่าผ่านได้นะครับ higher จะอยู่ทางซ้าย สูงกว่า ยี่สิบ ผ่านได้อย่างเงี้ย lower pass คือต่ำกว่า ยี่สิบ ผ่านได้นะครับ เดี๋ยวนี่คืออันนี้เห็นไหม low pass ย้อยความถี่ต่ำกว่าเออ higher pass ย้อยความถี่สูงกว่าประมาณนี้นะครับ เพราะนั้น higher pass เนี่ยส่วนใหญ่จะกั้นอยู่ที่เบสนั่นแหละ คืออันที่ต่ำเนี่ยจะตัดเสียงต่ำใช่ไหมก็ใช้ high pass กั้นเอาไว้ หมายถึงเสียงต่ำเมื่อกี้อยู่ที่อ่าร้อยเฮิร์ตซ์ high pass ก็บอกว่าถ้าสูงกว่าร้อยเฮิร์ตซ์ฉันจะยอมให้เธอผ่านคือได้ยิน เห็นไหม high pass จะอยู่กั้นเสียงเบสคือต้องสูงกว่านี้ถึงจะให้ได้ยิน ก็คือกั้นเสียงเบสเอาไว้ ให้เสียงสูงกว่าเบสได้ยิน พอ low pass หมายถึงว่าจะยอมให้ความถี่ต่ำกว่าที่กำหนดผ่านได้หมายถึงอะไร ถ้าความถี่ หนึ่งหมื่น ผ่านไม่ได้ ต้องต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ถึงจะผ่านได้อย่างเงี้ย หรือต่ำกว่า หนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์เมื่อกี้ผ่านได้ เออ เห็นไหมอยู่ที่การกำหนดของเรา เห็นไหมฮะ ส่วนใหญ่ low pass จะใช้กั้นเสียงสูงนะครับต่ำกว่าความถี่สูงเท่านี้ถึงจะผ่านได้ตั้งแต่หมื่นลงมาจนถึงเท่าไหร่ high ก็คือต้องสูงกว่าร้อยเท่าไหร่ไปถึงหมื่นอย่างเงี้ยนะครับ มันจะอยู่สลับกันนะ Resonance คืออะไรนะฮะ Resonance ก็คือเกิดจากความถี่ย่านนั้นนะมันสั่นค้างอ่ะมันเถอะเออพวกเสียงระฆังที่มันอืมอย่างเงี้ย หรือเสียงที่มันค้างอยู่เมื่อตัวแหล่งกำเนิดเสียงมันทำไมมันหยุดแล้ว ไม่ใช่ reverb นะ ไม่ใช่ reverb ไม่ใช่การก้องแล้วค่อยๆ เงียบ มันสั่นค้างเลยนะครับ ซึ่งทำให้คุณภาพของเสียงนะเละนะฮะไม่ดีนะต้องระวัง อันนี้พูดถึงลักษณะ resonance เพื่อเข้าใจเรื่องของอะคูสติกของห้องบันทึกเสียงนะครับ ซึ่งจะต้องไม่เกิดเรื่องพวกนี้เลย เพราะฉะนั้นห้องบันทึกเสียงเนี่ย เสียงต่ำบางครั้ง โดยเฉพาะถ้าบันทึกวงออเคสตราที่มีเครื่องดนตรีครบเกือบทุกย่าน เสียงต่ำเสียงกลองทิมปานี่เสียง แล้วคุณทำฝ้าเพดานแบบประเภทอะไรครับ C-line ที่เป็นห้อยลวดกับอะไร กับโครงอลูมิเนียมอะซึ่งมันไม่แน่นมันจะสั่น เคยไหมนั่งอยู่บ้านแล้วบางทีฟ้าร้องดึงๆแล้วบ้านเราสั่นอะกระจงกระจกสั่นอย่างนั้นแหละไอ้พวกนี้ทำห้องบันทึกเสียงไม่ได้ เออพอเจอเสียงนี้สั่นเจ๊งเลย เสียงมันเข้าไมโครโฟนหมด ดังนั้นการทำห้องบันทึกเสียงไม่ใช่อยู่ๆก็ดัดแปลงจากบ้านจากห้องอะไรที่ ทำผนังทำฝ้าเพดานทำพื้นคนละแบบมาแล้วอย่างนี้ไม่ได้คนละอย่างกัน นะครับเพราะสั่นแล้วมึงจะทุบบ้านเหรอ ใช่ไหมไม่ทุบไม่มีใครกล้าทุบหรอก เออนะต้องรู้นะฮะ ของพวกนี้ โดยพื้นฐานมันเลย การลด resonance ของฝ้าผนังหรือการสะท้อนเสียงเนี่ยส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะเออจะต้องมีลักษณะเป็นผิว เป็นรูพุนหรือเป็นช่องเล็กๆเพื่อให้เสียงมันเข้าไปแล้วมัน กระทบกระทั่งกับไอ้รูพวกนี้แล้วไม่วิ่งออกมาทางเดิมถูกไหมลดการสะท้อนของเสียงที่เป็นเป็นลักษณะของปิงปองอ่ะคือกระเด้งไปกระเด้งมาตรงๆรวมถึงผนังห้องหรือเพดานห้องที่ผมเคยให้คุณ ดูตอนไปบันทึกเสียงครั้งแรกว่าต้องไม่ขนานกันเนี่ยต้องมีการลาด ใช่ไหมครับ เสียงพูดเราล่ะเสียงพูดเราก็จะมีความ ใช่ไหมความถี่อยู่ประมาณนี้ร้อยถึงแปดพัน ก็ถ้าเสียงเด็กก็จะอยู่ประมาณนี้สี่พันห้าพัน เสียงอย่างผมก็อยู่ประมาณร้อยร้อยยี่สิบห้าเนี่ย นะครับร้อยยี่สิบห้าเลยเสียงผมร้อยร้อยยี่สิบห้าประมาณนี้เลยเสียงมันแหบๆทุ้มๆนะครับ แล้วก็จะมีเสียงที่เรียกว่า sibilance พวก สะโพก ฉะเชิงเทราอะไรเงี้ยเศร้าจังเงี้ยฉะนั้นก็มีชอะไรพวกนี้นะครับจะเป็น ย่านความถี่สูงๆซึ่งนี่มันกั้นได้นะฮะมันกั้นได้การพูดถึง equalizer ไม่ใช่ equalizer ขอโทษความถี่เพื่อจะโยงไปยัง equalizer นั้นจะอยู่ใน วิดีโอ tutorial ที่ผมวางไว้ให้แล้วนะครับ ใน Facebook ไปดูได้ว่า หลักๆอันนั้นคือพื้นฐานนะยังไม่ใช่สำหรับ apply ทำงานยากๆไม่ใช่นะให้รู้จักพื้นฐาน เพราะว่าเราไม่ได้ทำดนตรีไง เราไม่ได้แบบ เออมีเครื่องดนตรีแต่ละประเภทแต่ละคนที่มาเล่นแล้ว มา equalizer กันละเอียดขนาดนั้นเราไม่มีโจทย์ขนาดนั้นนะครับเป็นแค่การทำ เนื้อหา ด้วยเสียงแบบดิจิทัลเฉยๆนะครับตามโครงสร้างหลักสูตรของมัน เสียงดนตรีเนี่ยอย่าลืมที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็คือมันจะมีความถี่มูลฐาน ของแต่ละเครื่องใช่ไหมไวโอลินเชลโลเบสกีตาร์เครื่องเป่าเนี่ยเป็นตัวแยกแยะนะครับ noise เกิดสองแบบเกิดจากธรรมชาติเลยเช่น เสียงที่เกิดในธรรมชาติเช่นไรเสียงหมาเห่า เสียงสั่นเสียงลม กับ noise ที่เกิดจากอุปกรณ์ทางไฟฟ้า ใช่ไหมที่มารบกวนเสียงหลักที่เราต้องการจะบันทึก เหมือนเราสอนหนังสือเรียนหนังสือกันแล้วมีเพื่อนคุยอยู่ข้างๆรำคาญชิบหายนั่นก็เป็น noise แบบหนึ่ง นะครับ noise เนี่ย ก็จะมาแบบเดียวกัน ถ้าเป็นเสียงสูงก็เสียงต่ำก็จะเป็นเสียงฮัมอย่างเงี้ยนะฮะ เสียงฮัมนี่เกิดจากอะไรฮะเออส่วนใหญ่เกิดจากมอเตอร์ จำไว้เลยนะ อะไรที่มันหมุนๆทั้งหลายในเครื่องใช้ไฟฟ้ามีฮัมเนี่ยไปดูเลยบางทีเป็นมอเตอร์ระบายความร้อนพัดลม แต่ถ้าเป็นเสียงจีอันนี้เป็นกระแสไฟฟ้านะ กระแสไฟฟ้ามันรั่วเข้ามาในสายสัญญาณ ถ้าเกิดมีเสียง อย่างเงี้ย เสียงจีจีอย่างเงี้ยไปหาเลยเกิดจาก ใกล้กับสายไฟสายที่ส่งสัญญาณเราไม่ได้ชิลก็คือไม่ได้มีการหุ้มฟลอยด์หุ้มอะไรพวกเนี้ย เป็นแค่ฉนวนแล้วก็ทองแดงเลยอย่างเงี้ยจะมีเสียงจีหรือเดินสายสัญญาณใกล้กับหม้อแปลงไฟฟ้าหม้อแปลงคือพวกเครื่องเล่นไฟฟ้าทั้งหลายอะแอมป์พวกเนี้ยมันไม่ได้ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบนะคุณมันต้องเข้าไปแปลงเป็นไฟกระแสตรง พอสองร้อยยี่สิบนะถ้าวิ่งในวงจรแม่งไหม้หมดส่วนใหญ่เป็นกระแสตรงทั้งนั้น นะครับจากกระแสสลับของบ้านเราเป็นกระแสตรงจะสิบสองโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์ห้าโวลต์อะไรแล้วแต่พวกนี้มันจะแปลงหมด นะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้เครื่องขยายเสียงทั้งหลายก็จะมีหม้อแปลง แปลงไฟฟ้าก่อนแล้วก็มีขดลวดสำหรับสร้างการขยายเสียง คนละอันกันนะฮะแต่ เสียงจีนี่เกิดจากไฟฟ้า นะครับหรือการไฟรั่วอะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้ เสียงแตกพร่าเนี่ยบางทีเขาเรียกว่าเกิดการ saturation ก็คือมันดังไปว่าง่ายสัญญาณมากไป นะครับอันนี้เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ใช้แล้วเราบันทึกลงฮาร์ดดิสก์มันก็จะเป็นดิจิตอลแบบนี้นี่ headroom แบบนี้ที่เราเห็นเป็นคลื่นเห็นไหม เออจะเห็นเป็น <coughs> จากเสียงน้อยแล้วเนี่ยความยาวคลื่นที่สูงขึ้นไป มันไปชนที่ขอบเห็นไหมแล้วก็จะเห็นว่ามันถูกตัดอย่างนี้เลยบางทีเนี่ยเป็นคลื่นอย่างเงี้ย ถูกตัดนะตรงนี้แหละครับเสียงมันจะแตกหายไปเลยนะตรงนี้ แตกแบบโหยับเยินอ่ะมันต้องระวังนะฮะไม่ให้ระดับความดังมันถูกตัดยอด นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ให้มันอยู่แบบนี้ อยู่แตะเส้นแกนกลางเนี่ยไม่เอานะครับ อันนี้เป็นหลักง่ายๆ signal to noise ratio นี่หมายถึงอะไรฮะ ก็คือเวลาเราบันทึกสัญญาณอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันต้องบันทึกสัญญาณให้ อยู่บริเวณนี้ ให้อยู่เหนือบริเวณนี้นี่อย่างนี้ เนี่ยอยู่บริเวณนี้เนี่ยตรงเส้นตรงนี้ อัตราส่วนของสัญญาณที่ดีกับเสียงน้อยสัญญาณที่ดีมันจะกลบเสียงน้อยทำให้เราไม่ได้ยินเสียงน้อยไปเองเสียงน้อยมันไม่ได้หายไปไหน ย้ำมันไม่ได้หายไปไหนมันเป็นธรรมชาติตราบใดที่เราใช้ไฟฟ้า ครับเพราะนั้นอยากฟังเพลงแบบอิ่มเอมไม่ไม่ฟังสัญญาณไฟฟ้าคุณต้องไปนั่งฟังออเคสตราแบบเมื่อกี้ ซึ่งไม่ใช่วัฒนธรรมของบ้านเราอ่ะบ้านเราก็จะมีอยู่วงหนึ่งคือบางกอกซิมโฟนีออเคสตราวงสำหรับมืออาชีพกับ วงของตามมหาลัยฮะพวกมหิดล วิไลดุริยางคศิลป์อะไรพวกนี้นะ เออคนไทยไม่ค่อยฟังหรอกนะยิ่ง YouTube เบ่งบานนี่ก็ฟังจาก YouTube อย่างเดียวอยากฟังออเคสตราก็เปิดใน YouTube นะครับอย่างน้อยเสียงดีฮะเขาบันทึกมาดีแต่ภาพมันอาจจะนะเนื่องจากมันเก่า ความละเอียดของยุคนั้นมันก็จะเป็นอย่างนั้น ทีนี้พูดถึงเสียงระบบดิจิทัล นะครับคืออะไร คือการที่เอาเสียงมาแปลงเป็นบิต ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นี่เคยคุยกันมาบ้างแล้วนะฮะเราเรียกว่า sampling sampling rate หรืออัตราการ ค่า ใช่ไหมการแปลงค่าของมันให้เป็น sampling โดยพอ sampling มาเป็นค่า ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ถอดรหัสมาเป็น pulse code modulation เราเรียกว่า พี ซี เอ็ม ที่เห็นว่า พี ซี เอ็ม เนี่ย ไฟล์เสียงแบบ Windows พี ซี เอ็ม คือแบบนี้ ก็คือการเข้ารหัส ตามคุณภาพของเสียง sampling rate หรือหมายถึงอัตราส่วนในการเข้ารหัสมีความละเอียดเท่าไหร่ แล้วถอดออกมาเป็น pulse code พูดง่ายมันต้องออกลำโพงให้เราได้ยินนะครับ sampling rate เนี่ยมันจะเป็นตัวบอกคุณภาพของเสียงที่เราเคยเห็นว่า สี่สิบสี่จุดหนึ่ง สี่สิบแปด เนี่ยเออยิ่งค่ายิ่งละเอียดนี่มันหมายถึงอะไรฮะหมายถึงอะไร หมายถึงความถี่ของเสียงไปดูภาพแล้วกันนะเฮียพูดมากนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างตัวเลขก่อนเห็นไหมฮะ ถ้าเป็น ซี ดี จะอยู่ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง เห็นไหมแล้ว ดี วี ดี จะอยู่ประมาณ สี่สิบแปด หมายถึงสอง channel นะ ไม่ใช่สามหรือไม่ใช่ไม่ใช่ห้าหรือเจ็ดนะ แค่สอง channel นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ sampling rate เขาก็อธิบายอย่างนี้ว่าถ้าความถี่เดิมของเสียงดนตรีมันเป็นความถี่แบบนี้ แต่ค่า sampling rate ที่จะบันทึกมันต่ำเห็นไหมเออ มันก็จะเสียงไม่ดีนะครับ เสียงไม่ดีคือคุณสมบัติของเสียงมันพร่าเลือนลงไป มันลดลง ฟังแล้วไม่สดไม่เหมือนกับเครื่องดนตรีที่เราได้ยินจากหูแท้ๆ อย่างนี้ เพราะฉะนั้นค่า sampling rate ก็คือค่าความละเอียดของเสียง ที่สามารถบันทึกได้จากต้นฉบับว่าต้องเท่าไหร่ถึงจะดี มาดูว่าเป็นลักษณะของมันนี่ sampling นี่ อันนี้ก็คือแบบเสียง เอ เอ็ม เห็นไหมเพราะ เอ เอ็ม มันมีค่า sampling rate แค่หมื่นหนึ่งหรือ สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ขณะที่ ซี ดี ที่เราฟังอยู่ที่ สี่สิบสี่ เค นี่เห็นไหมฮะ ส่วนระบบ เอฟ เอ็ม นี่ตัวนี้ เพราะฉะนั้นทำไมคุณเคยฟังใช่ไหมวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ทำไม เอ เอ็ม ต้องเสียงแบบนี้วะ ก็นี่ไงคุณภาพการกระจายเสียง จากการส่งคลื่นรับคลื่นมันได้แค่นี้ มันเข้ารหัสมาแค่นี้ เข้าใจยัง ก็เป็นอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเทปดิจิทัล that quality ครับ พอมาเป็นค่าบิตที่เป็นรายละเอียดใน sampling rate เนี่ย มันจะพูดถึงจำนวนบิต เห็นไหมที่ตอบสนองต่อย่านความถี่หมายถึงอะไรไปดูภาพแล้วกันเอาอันนี้ก็คือ สอง ยกกำลังสี่ได้ สิบหก step เนี่ย จากค่า sampling rate ที่เราเห็นเป็นอย่างเงี้ย มันก็ไม่สามารถทำให้เนียนเป็นเส้นโค้งได้เห็นไหมเป็น step เป็นขั้น อันนี้คือหยาบเป็น โฟร์ บิต เครื่องยุคแรกผมทันใช้ฮะไม่ต้องกลัวผมทันใช้เลยเพราะกำเนิดคอมพิวเตอร์ในประเทศไทยเนี่ยกูพอดีเลย ทันใช้รุ่นนั้นเลย พอเป็น แปด บิตดีขึ้น อ่า เพลง แปด บิตทั้งหลายที่เป็นเพลงในเกมตึ๊ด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 ตึ๊งตึ๊งตึ๊งอะไรเงี้ยมาก่อนเนี่ยนะฮะ sound card แปด บิตนี่ผมก็ทันใช้มาก่อน อันเป็นพันนะ เดี๋ยวนี้อันไม่มีให้ดูแล้ว ขนาด สิบหก บิตของ Windows ดีๆยังอันร้อยสองร้อยเองนะครับ เดี๋ยวนี้ นี่พอเป็น สิบหก บิต resolution เห็นไหมฮะ มันก็เก็บความละเอียดของ sampling rate มาได้หมด เนียน อ่านี่ลักษณะของระบบเสียงแบบดิจิทัล มีค่า sampling rate ที่บอกถึงความละเอียดของเสียงคุณภาพของเสียง แล้วพูดถึงขนาดในการเก็บ เห็นไหมขนาดสองกิกะไบต์คือ สี่จุดสี่ ชั่วโมงเรียกว่าโอ้โหสบายเดี๋ยวนี้ดูคอนเสิร์ตติดต่อกันได้เลย พอเป็นแบบ สิบหก บิต sampling rate ระดับ ซี ดี audio แผ่นหนึ่ง สามชั่วโมงก็สองกิกะไบต์ก็สบายๆเหลือเฟือนะครับอันนี้เป็นแบบ DAT audio เนี่ยเพราะว่าไอ้เรื่องเดี๋ยวนี้มันพัฒนาฮาร์ดแวร์ไปไกลแล้วนะครับกิกะบิตเมื่อก่อนเนี่ย สองจุดหนึ่ง อะลูก สี่ห้าพัน ฮาร์ดดิสก์แล้วเราก็มาพูดถึงการเปลี่ยนสัญญาณอนาล็อกใช่ไหมฮะโดยใช้อะไรอย่างที่เราบันทึกเทปกันเนี่ยจากเสียงพูดเรา จากธรรมชาติเสียงประกอบภาพยนตร์เสียงใบไม้เสียงเดินเท้าอะไรพวกนี้ก็ผ่านไมโครโฟนทั้งนั้นแหละครับเข้าไปสู่ซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ก็คือ sound card สู่ซอฟต์แวร์ใช่ไหมฮะแล้วก็แปลงเป็นไฟล์ .wav .aif อะไรพวกนี้ออกลำโพงอีกครั้งหนึ่งให้เราได้ยินแต่สัญญาณเป็นดิจิทัลเห็นไหมเราที่พูด เอ ดี ซี ดี เอ ซี คือการเข้ารหัสและถอดรหัสลักษณะจะเป็นแบบนี้ดิจิตอลออกมาสู่ลำโพงไมโครโฟนไปสู่ฮาร์ดดิสก์แบบนี้นะครับ การเกิด digital overload ก็คือสัญญาณมันแรงเกินนี่ไงที่ผมอธิบายไปแล้วใช่ไหมฮะมันก็จะทำให้แตกพร่านะครับเขาก็จะมี limiter ซึ่งเป็นหนึ่งในอะไรฮะ Dynamic Processor ส่วนใหญ่ตัว limiter เนี่ยผมเห็นในห้องบันทึกเสียงไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะไม่มีใครบันทึกเสียงบ้าบอคอแตกระดับดังที่ต้องใช้ limiter หรอกส่วนใหญ่จะอยู่ในงานคอนเสิร์ตเพราะในงานคอนเสิร์ตเนี่ยบางทีมันนึกออกไหมฮะมันเล่นกลางแจ้งเนี่ยมันไม่ค่อยได้ยินมันต้องใส่เต็มๆให้คนได้ยินแล้วมันก็จะมีการ overload ไม่ใช่ overload มันเออ digital overload นี่แหละเออดัง over เออเพราะมันแต่ถ้าบันทึกเสียงเพื่อการบันทึกไม่มีใครทำให้มันดังขนาดนี้หรอกส่วนใหญ่จะอยู่ในงานแสดงสดจึงต้องมี limiter ไม่งั้นบันทึกมาแตกพร่าหมดนะครับเพราะมันต้องทำสอง stage นะ stage ที่หนึ่งคือให้คนบนเวทีเองก็ได้ยิน stage สองให้คนที่อยู่ข้างล่างก็ได้ยินและอีก stage หนึ่งสึกต้องบันทึกเสียงให้ดีด้วยเนี่ยแหละมันถึงต้องแบ่งออกอันนี้เราคุ้นอยู่แล้วนะครับเพราะปัจจุบันไม่มีแล้วเครื่องบันทึกเทปอยากเห็นมินิดิสซีดีไปดูที่โต๊ะพิตตี้ได้มันจะเป็นชั้นวางอยู่นะครับเอาไว้ดูเป็นพิพิธภัณฑ์เราก็ใช่ไหม direct ผ่าน MOTU หรือเครื่องที่เป็น sound card แยกที่เป็น ยู เอส บี ไหลเข้าไปในฮาร์ดดิสก์เห็นเป็นกราฟเดินเลยนะครับเราเรียกว่า Digital Audio Workstation เห็นไหมฮะโดยมีซอฟต์แวร์เป็นมิกเซอร์มีเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ใส่ให้เรียบร้อย ครับโดยใช้ซอฟต์แวร์ต่างๆ Logic อะไรเงี้ย Pro Tools The Logic อะไรพวกนี้เยอะแยะ แล้วก็มี plug-in นะ plug-in ก็คือพวก เอฟเฟกต์เสริมเสียงก้อง เสียง modulation ใช่ไหมเสียง compression การปรับปริมาตรมวลของเสียง บีบอัดเสียง เสียงที่ทำเป็นเสียงอวกาศ เสียงที่ทำเป็นเสียงยักษ์ เสียงเด็กอะไรพวกนี้เราใช้ plug-in ครับเพราะตัวมันเองแค่บันทึกเสียงแล้วก็ปรับ equalizer ตัว equalizer ก็เป็น plug-in ได้ครับแล้วพอพูดถึงระบบของดิจิตอลก็ต้องพูดถึงสายสัญญาณนะครับสายสัญญาณแบ่งเป็น สาม แบบนี่โดยตามมาตรฐานนี่ฮะมี สาม ขา อาร์ ซี เอ เป็นยังไงไปดูภาพแล้วกันไม่ต้องอธิบายนี่เราจะเห็นเงี้ยในห้องบันทึกเสียงใช่ไหมฮะเยอะกับแบบนี้ที่เราเห็นเนี่ย อาร์ ซี เอ อาร์ ซี เอ ถ้าเป็นแบบกระจอกกระจอกก็จะเป็นแค่สายทองแดงสองเส้นภายในคือคือขั้วบวกขั้วลบแต่ถ้าเป็น coaxial จะเป็นแบบนี้จะมี shield เห็นไหมตัวนี้นะฮะควรจะใช้เพราะมันจะป้องกันเสียงจี่ได้ดี จี่ก็จีอย่างเงี้ยผมทำเสียงเลียนแบบไม่ถูกจะเปิดให้ได้ยินก็ไม่เอาเพราะมันต้องสร้างขึ้นมากูซากว่าจะกำจัดเสียงจีนี่ได้ตั้งนานกว่าจะคิดออกครับเพราะมันไม่มันไม่ได้จับต้องได้สัญญาณไฟฟ้ามันต้องดูว่าเฮ้ยสายมันไล่ไปตรงไหนเราก็ลองทดลองหมดอะนะว่ามันรั่วตรงไหนอะ <laughs> สัญญาณไฟฟ้ามันจะเป็นอย่างเงี้ยมองไม่เห็น fiber optic ก็ถ้าเห็นข้างหลังมันเป็นช่องแล้วมีแสงแดงๆลอดออกมามีรูสี่เหลี่ยมเนี่ยแหละฮะ fiber optic ครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้กัน ทีนี้ระบบ Dolby คืออะไรระบบ Dolby ในยุคก่อนเนี่ยคือการลดเสียงรบกวนพวกเสียงซ่าเสียงซ่าเลยเสียงคุณเสียงซ่าอย่างเงี้ยมันก็จะใช้ A B C D E ว่าไปเห็นไหมฮะไล่จากความถี่ต่ำๆจนถึงความถี่สูงๆครับโดยเฉพาะการบันทึกเสียงในงานชิ้นต่อไปผมใส่ assignment ไว้ให้ใน Classroom แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าทุกคนจะต้องทำอะไรนี่ส่งรายชื่อกลุ่มเพราะงานชิ้นแรกเป็นงานเดี่ยวใช่ไหมคุณส่งงานก็แต่แต่ละงานก็อยู่ในรายชื่อคุณคราวนี้คุณส่งมาเลยเช่นกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งมีเท่าไหร่สามคนใช่ไหมที่เรากำหนดในงานกลุ่มเนี่ยคุณมีทั้งหมดหกสิบหกคนกลุ่มหนึ่งห้องนี้นะครับเพราะนั้นกลุ่มละหกคนกลุ่มละหกคนในหนึ่งกลุ่มส่งมาเนี่ยอาจจะส่งในล็อกอินหรือชื่อโปรไฟล์ของใครคนหนึ่งแต่ในนั้นให้พิมพ์ชื่อกลุ่มพร้อมรหัส ตรงนี้พูดตรงนี้เข้าใจตรงกันนะ เพราะนั้นเวลา hand in หรือว่าคนที่รับมอบหมายงานใน assign มันจะไม่ทุกคนนะ คุณจะทุกคนก็ได้แต่ เวลาส่งงานน่ะส่งมาที่ โปรไฟล์ของคนใดคนหนึ่ง พูดตรงนี้ใครไม่เข้าใจมึงพิมพ์เลขศูนย์ขึ้นมาเลย พูดตรงนี้ใครไม่เข้าใจ สมมุติของอัครชัยใช่ไหมประกอบไปด้วยวลินทร์ณัฐนันท์กับอะไรพวกนี้ดอททีเงี้ย มึงก็อัครชัยก็ส่งงานมาในโปรไฟล์ของมึงในนั้นก็มีชื่อไอ้สามสี่คนนี้ พร้อมกับงาน นึกออกใช่ไหมไม่ต้องแม่ไม่ต้องมาส่งทุกคนเพราะมันเป็นกลุ่มแล้วนี่คืองานกลุ่มนะกลุ่มมีกี่คน หกคน เพราะรายชื่อมีหกสิบหกก็ได้สิบเอ็ดกลุ่ม นะครับใครไม่ทำไม่ต้องใส่ชื่อมาบางกลุ่มอาจจะห้าคนสี่คนเพราะเพื่อนอีกสองคนหายศีรษะไปไหนไม่รู้ไปติดโควิดอยู่สมุทรสาครไม่มาก็เรื่องของเขา แต่ไม่มีมากกว่าหก ไม่มีมากกว่าหก นะครับ อาทิตย์หน้าเราก็จะส่ง หัวข้องานโฆษณานี้เป็นธีม และคอนเซปต์ ใครไม่เข้าใจคำว่าธีมคอนเซปต์ของงาน ธีมของมันคือ งานเชิงพาณิชย์คืออะไรงานรณรงค์คือคืออะไรอ่ะเดี๋ยวจะเปิดตัวอย่างให้ฟัง นะครับเดี๋ยวจะเปิดตัวอย่างให้ฟังแต่ตรงนี้เข้าใจนะเราทำงานกลุ่มนะ หกคนเดี๋ยวผมไปแก้ในอันนี้ให้ แก้ในอะไรครับ Classroom ให้ ใน assignment นะครับไปดูรายละเอียดตรงนั้นแต่ตรงนี้คุยกันให้เข้าใจ งานโฆษณาเสียง ผมก็จะ edit ตรงนี้ ไม่เกินใช้คำว่าไม่เกินหกคน พูดง่ายว่างานต้องนำเสนอหัวข้อก่อนอาทิตย์หนึ่ง ไม่ได้ให้ส่งอาทิตย์หน้านะแต่ส่งสิ่งที่คุณต้องคิดคือธีมคอนเซปต์ เพราะไม่งั้นถ้าส่งงานมาไม่ตรงกับธีมคอนเซปต์ตรวจไม่ได้นะที่รักก็คืองานนั้นโมฆะ เข้าใจคำว่าโมฆะใช่ไหม มึงมาทำไมไอ้นพปกรณ์ <laughs> หรือมึงหลุดออกไป เออเพราะนั้นถ้าทำงานออกมาไม่ตรงในสิ่งที่นำเสนอแปลว่างานนั้นคือมึงไม่ได้ทำเองไงกูก็ไม่ตรวจ มันง่ายๆอย่างนั้นแหละที่รัก เสนอไปแล้ว โอเค ไปเปลี่ยนไม่ได้นะต้องทำตามนั้นนะ เข้าใจเนาะ เออเพราะนั้น จะเสนออะไรคิดให้ดีๆเสนอเข้ามาใน Classroom นี่แหละแล้วเราเราต้องมาดูทุกกลุ่มฮะสิบกว่ากลุ่มเนี่ยต้องมาดูว่าธีมของคอนเซ็ปต์มันไปได้ไหมมันใช่ไหมมันเข้าใจไหมถ้าได้ก็ไม่ไม่มีอะไรมากก็ทำเลยอีกอาทิตย์หนึ่งบันทึกเสียงแล้วก็ทำเลย โดยดูจาก เทคนิคที่ส่งไปใน Facebook เป็น YouTube Tutorial ใช้งานแค่พวกนั้นแหละครับไม่ต้องซับซ้อนอะไรมากหาเสียงประกอบบันทึกเสียงพูด นะครับในรูปแบบจะร้องเพลงจะอะไรได้หมดเพราะมันขึ้นอยู่กับคอนเซปต์ กับธีมคอนเซปต์คือวิธีการนำเสนอ ธีมก็คือแก่น สาระนะฮะแก่นหลักของมันเนื้อหา ที่ต้องการสื่อสารคืออะไร ดังนั้นผมก็จะบอกอ่ะมาดูงานตัวอย่าง นะครับ ผมก็จะเปิดงานตัวอย่างให้ฟังแล้วกันนะฮะว่า